ซ้อนแห้งมึงเนี่ย ปาดมึงหญ้าของเขา ขาวจูนพูน เก็บ
Und keine Schnecke.
มึง ปานเบิ่งซอยกัน ปานเห็ด ผึ่งหวานเท่าโลด ปาด เก็บเลย เห็ดหม่องเดียวดิจ้านี่ มึง แต่สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยดีใจคักเลย
Macht den auch noch was
อ่ะสวัสดี จ้ะ
Und den kannst du auch noch machen.
อ๋อจ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะ
Dann hier sind, sind, hier sind die, da siehst du ausgucken, das sind eins, zwei, drei.
อ๋อ เออไอไว้
Dann da hinten irgendwo sind ganz dicke, aber der eine schon
สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกัน เห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มจ้า ขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยเดี๋ยวเก็บเห็ดผึ่งขาลายหมวกส้ม สวยๆจ้า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อันมาเลาะเบิ่งเห็ดป่าท้ายหมู่บ้านจ้า ว่าสิมาเบิ่งเห็ดผึ่งหวานน่ะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้พ้อ แต่ว่ามาพ้อเห็ด ผึ่งขาลายหมวกส้มอวบๆจ้ะ เห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มนี่อัน พออวบจังซี่โอ้ยมันเก็บคือหยังดีพี่น้องมันม่วนนะจ้ะ ป๊าดพี่น้อง อดซ้อนเด้พี่น้องเบิ่ง ขาอวบๆ ขาอวบอวบสวยๆจ้ะ ดอกที่สี่จ้ะ เห็ดอันนี้อัน เห็ดอันนี้ถ้าเขาออกนี่เขาสิออกเป็นหมู่ได้จ้ะนี่ ออกเป็นหมู่หลายๆดอกไหม แต่ว่าเห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มนี่อัน ขาเขาจะอวบกว่าเห็ดผึ่งขาลายอันน้ำตาลจ้ะ ป๊าดดอกนี่แม่ พี่น้อง <laughs> โอ้ยเตือใจเด้ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นในบัดนี้ค่ะเด้เก็บเห็ดสวยๆงามๆจังซี้ เดี๋ยวจะพาให้ดูดูจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งขาลายอันหมวกส้มเนาะอัน นี่ เอาไปแกงก็แซ่บแซ่บเด้อจ้ะนี่ อุ๊ย ว้าวน่ะ นี่พี่น้องพุ่น มันข้างใน มันแม่งเลยจ้ะ โอ้ยแต่แกงแซ่บแกงหวานเนาะนี่เว้ย อุ้ย ถากหน่อยหลายเนาะ ลุงจอดส่วนออกมาเก็บเห็ดยามมื้อแลงพี่น้อง ป้าอยู่ว่าสิบ่มาเด้ ย่านเขาป่าบ่เห็นเห็ดนะจังได๋บ่จ้ะป้าป้า มาแล้วโชคดีเลยบัดนี้ ป้าดดอกนี่ สุดยอด มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดนำกัน เห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มจ้ะ สวยๆขาอวบๆพี่น้อง Hast du gewundert?
Kannst du zeigen, so Kopf? Habe ich nicht gewusst, dass die so groß werden. Ich kenne sie nur als Kopf. Aber da kannst du nur mal den Vergleich zeigen. Aber die Kappen, ich gebe jetzt Kappen.
ป้าดพี่น้อง
Aber ist so groß.
ป้าดป้าด ดอกนี่ มึง ตั้งแต่เขาบานสิเป็นจังซี่ล่ะจ้านี่ สุดสวยเลยมึง แต่ว่าดอกนี่ป้าอยู่บ่เอาดอกจ้านี่เขาบาน อันยายบัวเขากะ หนาแล้วเนาะจ้ะ คือถ้าเฮาเอาไปก็สิแกงบ่แซ่บแล้วที่นี่ นี่ขาเขานี่ก็สิเหนียวเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเห็ดอันนี้ถ้าเฮากินดอกอ่อนๆนี่เขาจะแบบ กรอบกรุบกรุบแม่พี่น้องแต่ว่าถ้านี่ถ้า ขาแก่นี่เขาสิเหนียวจ้ะเนาะเฮาเอาไว้ให้เขาตั้งสวยๆจังซี่เนาะจ้ะ นั่นเห็นไหมพี่น้องลุงจอดสิ่งเมื่อกี้นี่เกือบบ่เห็นเกือบ เหยียบหัวเห็ดโอ้ยงามแต่ งามคัก นี่อยู่ในป่าหญ้านี่ ป้าอยู่ว่าสิเห็นสิมีหลายอยู่เด้ แต่ว่าเฮาบ่เห็นเขานี่ติ เดี๋ยวจังค่อยไป ส่องจ้ะ ดู
Ja, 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 ja. Ja, da habe ich nicht geguckt. Bin daneben gekommen, weißt du, und hier an dem Wasserlauf. An dem Graben.
อุ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
Ach, das sind zwei. Eicheln, glaube ich. Ja, das ist Eicheln.
อู้ถากหน่อยหลายหลายพี่น้อง โอ๊ย ป๊าดสองดอกนี่พี่น้อง อุ้ย สองดอกนี่เบิ่งป๊าด โอ้ยอ่อนซ้อนเด้คุณมา มึงไง สุดยอดเลยเก็บเห็ดมื้อนี้ โชคดีคัก มาพ้อเห็ดผึ่งขาลายเวิดเบิ่งดอกนี่ ดอกน้อยๆกำลังขึ้นก็เห็นหลายดอกอยู่พี่น้องแต่ว่าป้าอยู่สิบ่เก็บเนาะ อีกประมาณสักมื้อสองมื้อจั่งสิมาอั่นเก็บแม่พี่น้อง ดอกน้อยๆนะเพราะว่าเบิ่งติล่ะ ถ้าเขาใหญ่เขาโตเขาก็สิได้งามๆอวบๆจั่งซี้นะจ้ะดอกน้อยๆก็เอาไว้ซะก่อนเนาะพู้นน่ะ
Guck mal hier, ganz.
ป๊าดตุหมู่จั่งซี้จะแม่น คือเห็ดผึ่งหวานเนาะพี่น้อง โอ้ยจะแม่นคิดฮอดเห็ดผึ่งหวานพี่น้องเอ้ย <laughs> ยามใดสิได้เก็บเห็ดผึ่งหวานดอก จ้ะเนี่ยตุหมู่แบบนี้
Jetzt du lila, ne? Ja?
นี่เห็นบ่พี่น้องเขาซ่อนอยู่ในกอหญ้าแหม เราต้องค่อยๆเบิ่งค่อยๆไป
Das ist das Viertel. Ja, dann war ich jetzt
ค่อยๆหาแหมพี่น้อง บ่ซั้น เราบ่เห็นเห็ดซ้ำ โอ้ย มึงแหน่มึงแหน่พี่น้อง เป็นตาไปแกงแซ่บแท้พี่น้องมึงแหน่เดี๋ยวพาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกก่อน พู้นน่ะพู้นน่ะ โอ้
Ja, da müssen wir morgen nochmal her oder übermorgen.
ยเบิ่งแห น่
Hier auch noch, guck so. Das sind alles solche kleine.
ไปแกง หวานจ่วยจ่วยเลยล่ะพี่น้องนี่พู้นน่ะ งามคัก
Guck mal, kennst du das? Können wir morgen, übermorgen.
ว้าวดอกนี้ได้แต่
Zeig sie dir.
หัวพี่น้อง โอ้ย ได้แต่ดอกพี่น้อง เบิ่ง ก็เสียดายขนาดเลยพี่น้อง ทากทาก ทากกินไปแล้ว
Sehe ich gar nicht mehr. Da ist er, ein Stock. Ja, deshalb, wenn du hier läufst, dann ist alles kaputt. Die siehst du nicht.
โอ้ยอดซ้อนเห็ดหม้องนี้พี่น้องอดซ้อนแฮงมึงแหน่ ป๊าดมึงหญ้าของเขา ขาวจูนพูน หม้องนี้เคยเก็บอยู่ เห็ดอันผึ้งหมวกส้มเนาะแต่ว่าบ่ได้หลายจั่งซี้เดะพี่น้องบ่ได้หลายแบบนี้ทีละสี่ห้าดอกนะ เคยเก็บเมื่อสองปีที่แล้วเนาะจ้ะเบิ่งเด้ล่ะ โอ้ยออนซอนแฮง สวยๆอวบๆอ่อนๆมึงแหน่พี่น้องเอ้ย งามคัก สุดยอดเลยเก็บเห็ดมื้อนี้เนาะจ้ะ พี่น้องดอกนี่สิเอาอยู่แต่ว่าอันนี้สิเอาไว้จ้ะ บางสันอันทากสิกินไปก่อน นี่ทากสองตัวบลอบลออยู่นี่ นี่คือตัวกินเห็ดจ้ะนี่ เห็ดกับอันทากก็จะแม่สีคือกันเนาะจ้ะ อ่ะปล่อยให้เขากินจ้ะจ้ะ สองดอกนี่ไหม พ่ออีหลี โอ้ยบ่ใส่แว่นก็จะแม่นตาดีแท้พระเอกปายุ ฮาตุกหมูอยู่
Ja, das sind zwei, drei.
เพิดอยู่ในป่าหญ้าไหมพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง เก็บ
Und keine Schnecke.
มึง เดี๋ยวเก็บไปร่วมกันจังค่อยตัดขาเนาะพี่น้องเนาะ ไปละ เปิด เบิ่ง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 พี่น้อง เบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกัน ปลาเห็ด ผึ่งหวานโลด Vier Stück สี่ดอก เปิด ครอบครัวหนึ่งเลยพี่น้อง เปิดเปิด เขาบอกยางเขามาพอเห็นนี่ดิ มึงไง เปิดเป็นครอบครัวเลยแบบนี้ ขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปก่อน ปาด เก็บเลย แต่ว่าดอกน้อยๆนั่นสิเอาไว้ก่อนพี่น้อง เนาะ ป๊าดไปดอกหนึ่ง เกือบบ่เห็นหญ้าคุ้มไปไกลกัน เปิด เห็ดหม่องเดียวดิจ้านี่ มึง แต่สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยดีใจคักเลย บอกตรงๆว่าดีใจแฮง พอเห็ดอัน เป็นหมู่เลยแม่พี่น้องหม่องเดียวแม่ นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่นะ จ้ะ โอ้ยทาก ใกล้ๆกัน มีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องไปแกงหวานแสบเลยจ้ะจ้านี่ เอฟซียังว่าอัน ตัดเห็ดบ่ถือข้าง <laughs> ตัดขาเห็ด โอ้หญ้าก็หลายพี่น้อง <laughs> ของหน้าของหลังอยู่หญ้าก็ได้ เนาะ อืมค่ะ ผักหน่อย โอ้ยมืดแล้วพี่น้องมืดแล้ว สิเข้าบ้านแล้วพี่น้อง มืดแล้วบัดนี้ ได้เต็มตะกร้าอีหลีแม่พี่น้องมั้ง ตะกร้าอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยบ่นึกบ่ฝันว่าสิได้เห็ดเต็มตะกร้ามื้อนี้ เต็มตะกร้าอีหลีจ้าพี่น้องเห็ดหม่องเดียวแม่พี่น้องเบิ่ง เห็ดบริเวณเดียวที่จ้านี่ ดอก น้อยๆก็ยังอีกเยอะเลยจ้าบ่เก็บ ไปแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายค่ะจ้าเด้อโอ้ยป้ายุ ดีใจแฮงมื้อนี้ได้เก็บเห็ดงามๆสวยๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ชม สุดสวยเลยมื้อนี้จ้าพี่น้อง ขอบคุณเลยพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะจ้าพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า